สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่านะครับเอาละวันนี้นะครับเรามาพบกันกับแสงทองส่องทางเช่นเดิมนะครับมาพร้อมกับหน้าอิดโรยสักหน่อยหนึ่งนะพี่น้องก็อดหลับอดนอนนะครับเดินทางเนาะปีใหม่นะพี่น้องใครที่เดินทางไปต่างจังหวัดช่วงปีใหม่ก็คงจะรู้ดีนะครับรถติดมากนะพี่น้องรถติดมากๆเลยทีเดียวไม่ว่าทั้งขาไปแล้วก็ขากลับเนาะ ก็แสงทองส่องทางก็เดินทางออกจาก ที่ไหนนะชัยภูมิเนาะเดินทางออกจากชัยภูมิไปที่ มหาสารคาม และก็เลยไปที่อำเภอห้วยลาด บุรีรัมย์ แล้วก็วกกลับมาที่อำเภอหนองกี่เนาะก็ใช้เวลาตั้งแต่9โมง นะครับ9โมง มาจบที่บุรีรัมย์นะครับหนองกี่อำเภอหนองกี่เนี่ยประมาณทุ่มหนึ่ง นะครับและก็เดินทางจาก หนองกี่นะครับ เกือบประมาณ2 ทุ่มนะครับเดินทางออกมา ถึง กรุงเทพ9 โมงกว่าถือว่าใช้เวลานานมากนะครับ ขับรถนี่แทบอยากจะร้องไห้เลย ใครที่มาทาง เส้นทาง304เนาะปักธงชัย ปักธงชัยลงมาทางฝั่งนี้ นะครับก็คงจะรู้ดีรถติดมากๆนะครับเนาะ ยังไงก็ดีนะครับพี่น้องคนที่ กำลังเดินทางอยู่ก็ดีเนาะ ก็ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยนะครับเดินทางโดยปลอดภัยด้วยแล้วก็ใช้ความระมัดระวังในการใช้รถใช้ถนนด้วยนะครับเนาะใจเย็นๆนะครับพี่น้องง่วงอย่าฝืนนะครับง่วงอย่าฝืนแสงทองสองทางนี่เวลาง่วงนี่ปั๊บนี่จอดข้างทางเลยนะครับหลับ <laughs> นะครับเอาปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ ยังไงก็ขอให้ปลอดภัยไว้ก่อน นะครับปีใหม่แล้วก็ขอให้แฟนเพจของแสงทองส่องทางทุกๆท่าน นะครับจงมีแต่ความสุขความสมหวังร่ำรวยเงินทองทรัพย์สินเงินทองต่างๆเนาะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีเงินมีทองถูกหวยทุกงวดทุกงวด นะพี่น้องถูกหวยทุกงวดแล้วกันเนาะขอให้มีเงินร่ำรวยร่ำรวยเร็วๆนะครับ ยังไงก็ขอให้สุขภาพเนาะสุขภาพนี่เป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับขอให้มีความสุข นะครับ เอาละวันนี้นะครับพี่น้อง วันนี้แสงทองส่องทางก็มาพร้อมกับ คำถามหลายๆคำถามเนาะ เหรียญนี้นี่ รู้สึกว่าจะมีอยู่2แบบนะครับและก็เหรียญ5บาทปีพศนี้และก็เหรียญ5บาทอีกปีพศหนึ่งกับเหรียญ1บาทแบบนี้นะครับที่พี่น้องสอบถามมาแล้วก็เดี๋ยววันนี้แสงทองส่องทางจะนำเอาข้อมูลเหล่านี้นะครับมาพูดคุยกันในคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็กดติดตามแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือกดกระดิ่งสั่นนะครับรูปกระดิ่งสั่นคลิปใหม่ๆออกไปท่านก็จะได้รับข้อมูลใหม่ๆจากทางช่องของเราได้ทันท่วงทีนะครับได้รับข้อมูลก่อนใครนั่นเองนะครับเวลาคลิปออกไปนะครับเขาก็จะแจ้งเตือนไปยัง โทรศัพท์ของท่านนะครับเนาะจะได้ไม่พลาดนั่นเองเนาะเวลาแสงทองส่องทางเปิดรับ ซื้อขายแลกเปลี่ยนเหรียญแบบไหนแบบไหนใหม่ๆนะครับจะลงในคลิปวิดีโอแล้วก็พี่น้องก็อาจจะได้รับข้อมูลก่อนใครเนาะจะได้ติดต่อได้ทันท่วงทีนะพี่น้อง เอาละเราไปที่เหรียญ1 บาทก่อนแล้วกันเนาะที่พี่น้องติดต่อสอบถามมาเยอะมากๆนะครับรูปภาพเดี๋ยวแสงทองส่องทางขึ้นให้ ที่มุมจอแล้วกันนะครับเนาะเพราะว่ามันเล็กมากนะครับถือแบบนี้คงจะไม่ดูกันไม่รู้เรื่องนะครับเดี๋ยวจะขึ้นภาพให้นะครับเดี๋ยวจะถ่ายภาพแล้วก็ขึ้นภาพนิ่งให้เนาะ เหรียญ1 บาทนะครับปีพุทธศักราช 2539ที่เป็นแบบเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกหมุนเวียนนะครับที่พี่น้องติดต่อสอบถามมาเยอะมากๆเลยนะครับบางท่านก็จะมีเก็บในลักษณะเหรียญหมุนเวียนนะครับบางท่านก็มีเก็บในลักษณะเหรียญ ที่ระลึกหมุนเวียนนะครับเอ๊ะมันเป็นยังไงที่ระลึกหมุนเวียนกับเหรียญหมุนเวียนนะครับเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนนะครับเหรียญชนิดราคา1 บาทเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนเนี่ยก็จะเป็นด้านหลังก็จะเป็นวัดพระศรีรัตนศาสดารามรัชกาลที่9นั่นเองนะครับที่เป็นปกติเหรียญปกตินั่นเองนะครับส่วนเหรียญ ที่ระลึกหมุนเวียนก็คือเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับที่พี่น้องติดต่อสอบถามมาเยอะมากๆนะครับว่าเหรียญ ปี39ปีนี้ มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันหรือเปล่านะพี่น้อง จริงๆแล้วนะครับมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันไหมนะครับคำถามแรกเนาะมี นะครับยืนยันว่ามีการซื้อขายกันจริง แต่ซื้อขายกันในลักษณะเหรียญที่ระลึกนะครับ ก็คือมันจะมีเขาจะจับเป็นกลุ่มใช่ไหมครับ จะมีเหรียญ25 สตางค์50 สตางค์1 บาท2 บาท5 บาท10 บาท นะครับที่เป็นออกมาเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มนั่นเองนะครับแล้วก็ขายกันเป็นชุดเป็นแพ็ค การซื้อขายจะซื้อขายกันแบบนั้น ส่วนใหญ่นะครับการซื้อขายในเว็บเพจเว็บไซต์ต่างๆจะเป็นลักษณะแบบนั้น เนาะพี่น้อง แต่ส่วนแยกเหรียญแบบนี้น้อยมากนะครับน้อยมาก ที่จะมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันส่วนใหญ่แล้วก็จะมุ่งหากันในเหรียญลักษณะที่ผิดปกติจากกระบวนการผลิตมากกว่านะครับส่วนเหรียญที่เป็นปกติก็เทียบเท่า UNC ก็ยังมีการซื้อขายกันอยู่นะครับส่วนเหรียญ1 บาทนี้ เหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้วยังไม่มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันนะครับ แต่ถ้าอยู่ในหลอดในถุงนะครับที่เป็นเหรียญ UNC นั้นก็ยังมีการซื้อขายกันอยู่ยืนยันนะครับแต่ราคานั้นจะไม่สูง ส่วน ยอดการผลิตนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับเขาผลิตออกมาถึง272,572,000 เหรียญด้วยกัน เยอะมากนะครับผลิตออกมาเยอะมากสำหรับเหรียญชนิดราคา1 บาทแบบ กาญจนาภิเษกนะครับ นี่คือเหรียญ1 บาทนะครับพี่น้องเหรียญ1 บาทแต่ส่วนความผิดปกติอื่นๆนั้นเรายังไม่เคยเห็น นะครับเรายังไม่เคยเห็นในเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับถึงแม้ว่าหลายๆท่านจะมีการประกาศรับในลักษณะแบบนั้นแบบนี้แต่ก็ยังหาได้ยากนะครับสำหรับเหรียญที่ระลึกหมุนเวียนเนาะส่วนเหรียญถัดไปนะครับก็คือเหรียญชนิดราคา5 บาทอันนี้เป็นปีพ.ศ.อะไรเอ่ยนะครับพี่น้องเดี๋ยวดูก่อนนะครับมันเล็กมาก ปีพุทธศักราช 2535 นะครับพี่น้องเหรียญ5 บาทปีพุทธศักราช 2535 ที่พี่น้องติดต่อสอบถามมานะครับว่าปี 35 นั้นเขามีการเล่นกันหรือเปล่านะครับจริงๆแล้วนะครับจริงๆแล้วเหรียญของรัชกาลที่9เนี่ยทุกรุ่นทุกปีพ.ศ.เขามีการเก็บสะสมกันทุกรุ่นนะครับแต่การซื้อขายมันมีเพียงแค่บางรุ่นเท่านั้นเองบางปีพ.ศ.เท่านั้นเองถ้าเป็นเหรียญ กษาปณ์หมุนเวียนนะครับ เหรียญกษาปณ์หมุนเวียนอย่างของแสงทองส่องทางเองนะครับช่องของแสงทองส่องทางเนี่ยเหรียญชนิดราคา5 บาทก็จะมีอยู่เพียงแค่ไม่กี่ปีพ.ศ.ที่เปิดรับนะครับก่อนหน้านั้นมีเปิดรับปีพ.ศ. 2551 ไป แบบบางนะครับพี่น้องเปิดรับอยู่3 ถึง 400 เหรียญด้วยกันนะครับช่วงนั้นเนาะก็เปิดเพียงแค่2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงก็เต็มนะครับ ถือว่าเยอะมากๆนะครับพี่น้องก็ต้องการขายเยอะมากนะครับ คนที่มาช้าก็โอ้ยทำไมเต็มเร็วจังนะครับก็คนที่ต้องการซื้อขายแลกเปลี่ยนนั้นมีเยอะมากนะครับไม่ใช่เฉพาะคนไทยเรานะครับเพื่อนบ้านเราก็ยังมีกันเยอะเหมือนกันนะครับพี่น้องอันนี้ก็ต้องฝากด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามนะพี่น้องกดติดตามกระดิ่งสั่นสำคัญที่สุดนะครับท่านจะได้เร็วๆนะครับส่งข้อมูลเร็วๆปีพุทธศักราช 2535 นะครับปี 35 นั้นผลิตออกมาเป็นปีพ.ศ. ที่ 5 ของชนิดราคา5 บาท 48,939,620 เหรียญนะครับผลิตออกมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับผลิตออกมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันส่วน UNC ที่เขาประเมินเอาไว้อยู่ที่80 บาทต่อเหรียญนะครับส่วนการซื้อขายปีพ.ศ. 2535 เนี่ยโดยทั่วไปแล้วยังไม่มีนะครับยังไม่มี นะครับ ซื้อขายเหรียญที่ผ่านการใช้งานยังไม่มีแต่เหรียญ พวก UNC ที่ยังอยู่ในหลอดนะครับยังอยู่ในหลอดกระดาษนั้นก็ยังมีการซื้อขายตามเว็บเพจเว็บไซต์ต่างๆยังมีการซื้อขายอยู่นะครับแต่การเก็บสะสมมีการเก็บสะสมกันทุกรุ่นทุกปีพ.ศ.นะครับแต่วันข้างหน้าเรายังไม่รู้ว่าเหรียญพวกนี้มันจะมีราคามากน้อยขนาดไหนนะครับจะมีการอัปเกรดกันขึ้นมากน้อยขนาดไหนเราต้องใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะครับสำหรับของสะสมเหรียญสะสมต่างๆเนาะใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าเขาจะมีราคาสูงหรือราคาต่ำหรือว่าจะมีราคาเพียงแค่หน้าเหรียญไม่มีใครรู้ได้ว่าวันข้างหน้าจะเป็นอย่างไรนะครับพี่น้องเหรียญหนึ่งนะครับชนิดราคา5 บาท ที่พี่น้องสอบถามมาก็คือปี 53เมื่อสักครู่ปี 35 ส่วนเหรียญนี้ก็จะเป็นปีพ.ศ. 2553 นะครับซึ่งปี 53 ตัวนี้นะครับพี่น้องเหรียญปี 53 ตัวนี้ก็จะเป็นเหรียญรุ่นใหม่แล้วนะครับรุ่นใหม่แล้วราคาการประเมินนั้นอาจจะสูงกว่าเหรียญเมื่อสักครู่นะครับปี 35 กับปี 53 เนาะ ส่วนปี 35 นั้นเพียงแค่ 80 บาทนะครับ UNC เพียงแค่ 80 บาทส่วนปี 53 นี่ ก็ถือได้ว่า สูง นะครับพี่น้องถือได้ว่าสูงมากๆเลยทีเดียวเมื่อเทียบกับราคาหน้าเหรียญนะครับราคา UNC เขาประเมินอยู่ที่150 บาทต่อเหรียญ นะครับอนาคตไม่แน่นะพี่น้องอนาคตนั้นไม่แน่เหรียญปีพ.ศ.นี้อาจจะ พุ่งขึ้นมานะครับอาจจะขยับพุ่งขึ้นมา ในวันข้างหน้าไม่มีใครรู้หรอกนะครับอันนี้ราคาการประเมินในปีคริสตศักราช 2019 ยังอยู่ที่150 บาทนะครับวันข้างหน้าอีก5ปี10ปีข้างหน้าไม่แน่นะครับเหรียญอนาคตไกลเลยทีเดียวสำหรับปีพ.ศ. 2553 นะครับซึ่งมียอดการผลิตนั้นปี 53 นะครับผลิตออกมา 20,403,000 เหรียญด้วยกัน นะครับผลิตออกมาก็ไม่ถือว่าเยอะนะครับ UNC 150 บาทนี่ถือว่าสูงมากเลยทีเดียว การซื้อขายนะครับก็อย่างที่เหรียญเมื่อสักครู่เหมือนกันนะครับเหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้ว เรายังไม่เห็นมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันสักเท่าไหร่นะครับยังไม่เห็นมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันสักเท่าไหร่แต่มีความน่าเก็บสะสมทุกรุ่นทุกปีพ.ศ.นะครับ ปีพ.ศ. 2553 นะพี่น้องถามแสงทองส่องทางนะว่ามีการรับซื้อหรือเปล่านะครับอย่างที่แสงทองส่องทางเคยบอกว่าที่มีรับซื้อมีเพียงแค่ไม่กี่ปีพ.ศ.นะครับ1ปีพ.ศ. 2540 2ปีพ.ศ. 2546 3ปีพ.ศ. 2531สำหรับเหรียญชนิดราคา5บาทนะครับปี31ชนิดราคา5บาทรุ่นเก่าเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับพี่น้องลอง ย้อนกลับไปดูที่คลิปวิดีโอของปีพ.ศ. 2531 ที่แสงทองส่องทางประกาศรับซื้อนะครับตัวนั้นให้ราคาอยู่ที่800บาท นะครับ ให้ราคาอยู่ที่800บาทแต่ส่วน ข้างหลังนี้ที่ท่านกำลังเห็นอยู่แสงทองส่องทางเคยประกาศรับแต่จำไม่ได้นะครับว่า ตัวนี้แสงทองส่องทางให้ในราคาเท่าไหร่ ลองกลับย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆนะครับสำหรับเหรียญปีพ.ศ. 2537 นะครับที่ ยอดพระปรางทะลุออกมานะครับเป็นรอยนั่นเองนะครับพี่น้องเป็นเพียงแค่รอยนูนๆออกมานะครับทะลุออกมาถ้าเป็นแบบนี้นะครับติดต่อสอบถามแสงทองส่องทางมาได้เลยนะครับสำหรับปีพ.ศ. 2537 ชนิดราคา10 บาทเนาะอ้าวละเดี๋ยวเราไปที่ เหรียญ ทั้งสองเหรียญนี้กันนะครับพี่น้อง นี่คือเหรียญ25 สตางค์ ปีพุทธศักราช 2500 นะครับ ทั้งสองเหรียญนะพี่น้องทั้งสองเหรียญอันนี้นะครับทั้งสองเหรียญนี้เป็นเหรียญพระเศียรขวางนะครับ พี่น้องจับแบบนี้แล้วก็หมุนนะครับ จะเป็นเหรียญพระเศียรขวางนะครับ อาจจะมองไม่เห็นนะครับ จับแบบนี้แล้วก็หมุน เห็นไหมครับ หัวจะตรงขึ้นพอหมุนใหม่ข้างหนึ่งจะเป็นขวางแบบนี้นะครับ เป็นพระเศียรขวางซึ่งเป็นเหรียญ25 สตางค์แบบตัวหนังสือหนานั่นเองนะครับ ใครๆก็มีนะครับ ใครๆก็มีเหรียญ25 สตางค์แบบตัวหนังสือหนา ส่วนตัวหนังสือบางก็คงจะหาทำยากันไม่ได้แล้วนะครับ พี่น้องคงจะหายากนะครับส่วนตัวหนังสือหนาเนี่ยแสงทองส่องทางเคยให้อยู่ในราคา500 บาทนะครับ แบบพระเศียรขวางนะครับ ราคาอยู่ที่500 บาท อยู่ที่ว่าเหรียญจะมีความโดดเด่นและความสวยงามมากน้อยขนาดไหนนะครับ ขวางกี่องศานะครับ แสงทองส่องทางมีด้วยกันหลายเหรียญด้วยกันนะครับ ก็จะมีขวาง 15 องศาเนาะ15 องศา 20 30 ถึง 90 องศาหรือพระเศียรตรงเลยทีเดียวนะครับ พี่น้องตัวนี้ก็แล้วแต่ว่าพี่น้องมีแบบไหนนะครับ เหรียญปีพ.ศ. 2500 ถ้ามีแบบผิดปกติติดต่อแสงทองส่องทางมาตามที่อยู่ในคลิปวิดีโอนะครับ ทุกคลิปวิดีโอแสงทองส่องทางลงช่องทางไว้ให้ติดต่อเรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องถามนะครับ ขอให้ดูคลิปวิดีโอเถอะนะครับ ท่านก็จะเห็นช่องทางการติดต่อเอง นอกเสียจากว่าท่านไม่ได้ดูนะครับ เพราะฉะนั้นรายละเอียดต่างๆ ก็ต้องดูด้วยนะครับ ว่าความต้องการของแต่ละช่องแต่ละคนนั้นเขาต้องการแบบไหนนะครับ พี่น้องก็ฝากพี่ๆน้องๆไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้แสงทองส่องทางก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ